จะพูดถึงทิศทางนะครับในเรื่องของการที่ผู้ประกอบการกำลังมองหาในเรื่องของการใช้บริการที่ปรึกษาทางการเงิน ส่วนใหญ่ในทิศทางปี 2 ปีที่ผ่านมาก็จะมีเป้าหมายวัตถุประสงค์เนี่ยในเรื่องการเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นส่วนใหญ่ ผมคิดว่าเหตุผล 2-3 ประเด็นนะครับ เหตุผลแรกก็คือว่าเนื่องจากถึงแม้ในช่วงภาวะโควิดเองก็ตามเนี่ยในส่วนของตลาดทุนนะครับในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ยค่อนข้างจะไม่ใช่ว่าไม่ได้รับผลกระทบเรียกว่าอยู่ในทิศทางขาขึ้นด้วยนะครับเป็นทิศทางที่ดีด้วยเหตุผลของอัตราดอกเบี้ยที่มันยังต่ำนะครับแล้วก็ มีผู้ลงทุนให้ความสนใจในการเข้ามาลงทุน ในตลาดหุ้นค่อนข้างมากบวกกับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าการจะเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือการจะขออนุญาตในการเสนอขายหุ้น IPO เนี่ยตั้งแต่ปี 2567 นะครับที่จะยื่นคำขอเนี่ยกฎเกณฑ์จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือกฎเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงบการเงินเดิมเนี่ยจะยื่นด้วยงบ PAE ปีล่าสุดนะครับเปลี่ยนเป็นงบ PAE ย้อนหลัง 3 ปีนะครับก็เป็นเหตุที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเร่งรีบนะครับแล้วก็พยายามที่อยากจะยื่นคำขอให้ได้ภายในปี 2566 นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปลายปี 2564 เป็นต้นมาเนี่ยผู้ประกอบการจำนวนค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับก็อยากจะ เข้ามาพูดคุยนะครับกับที่ปรึกษาทางการเงินในการยื่นคำขออนุญาตในการเสนอขาย IPO นะครับ APM ก็หนึ่งในนั้นแล้วก็เท่าที่ทราบ ในวงการก็คิดว่าหลายๆรายก็งานล้นมือนะครับด้วยเหตุผลที่ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการในส่วนนี้ค่อนข้างมากครับ เป้าหมาย APM เนี่ยปีนี้เราเริ่มมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ Digital Asset มากขึ้นนะครับปีนี้ก็มีการตั้งคณะทำงานนะครับศึกษาเรื่องของ UtilityToken ยอมรับนิดนึงว่าในเรื่องของ Digital Asset เนี่ยถ้าเป็นในส่วนคริปโตเรื่องอะไรพวกนี้ก็ในฝั่งของ Regulator ก็ยังไม่ได้มีการเปิดกว้างในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของ Token เรื่องของ UtilityToken เองเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ก็กำลังพัฒนาในเรื่องของแพลตฟอร์มในเกี่ยวกับเรื่องประเด็นพวกนี้ APM ก็พยายามศึกษาแล้วก็ปรับตัวตามนะครับถ้ามองในปัจจุบันเองเนี่ยเนื่องจากอย่างที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปก็คือว่ายังมีความต้องการในการที่จะ IPO เสนอขายหุ้นแบบ traditional ปกติเดิมเนี่ยอยู่ค่อนข้างมากแล้วก็มีจำนวนมากกว่าปกติด้วยในปี 2 ปีที่ผ่านมาก็ทำให้วันนี้เองนะครับปริมาณงานในส่วนของนี้ก็ยังมีปริมาณงานที่มากอยู่ต้องทยอยยื่นนะครับตามแผนเนี่ยตั้งแต่ปี 2565 นะครับปีหน้า 2566 นะครับแล้วก็อาจจะมีลูกค้าบางรายที่อาจจะหลุดไปบ้างนะครับด้วยความไม่พร้อมการปรับตัวไม่ทันอะไรต่างๆพวกนี้ผมกำลังจะบอกว่า backlog ที่มีอยู่เนี่ยก็ยังต้องทำงานแล้วก็ deliver เกี่ยวกับ commitment ที่ทำไว้กับลูกค้าเนี่ยอย่างน้อยต้องมี 3-5 ปีข้างหน้ายังอยู่ในมือตอนนี้ครับ ปีนี้กำลังจะยื่นในเดือนนี้1ตัวนะครับแล้วก็เดือนหน้า1ตัวก็คือในเดือนมีนาคมจะยื่น1ตัวเมษายนอีก1ตัวนะครับในครึ่งปีหลังนะครับก็อยู่ในแผนเนี่ยมี 2-3 ตัวแต่ถ้าพูดถึงความพร้อมในเชิงธุรกิจต้องบอกก่อนว่าในช่วงภาวะโควิดเองเนี่ยในปี 2564 และ 65 มีลูกค้าหลายรายเคยอยู่ในแผนที่จะต้องยื่นภายในปีนี้หรือปีที่แล้วก็ตามเนี่ยก็ต้องเลื่อนออกไปด้วยผลประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่อยู่ในภาคบริการทางด้านของโรงแรมนะครับต้องเลื่อนไปก็มีอยู่บ้างนะครับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบโควิดแล้วทำให้ performance ไม่ได้นะครับแล้วก็ยังยื่น filing ไม่ได้แต่ว่าลูกค้าที่ได้รับผลบวกในการเกิดวิกฤตตรงนี้ก็มีอยู่นะครับในบางอุตสาหกรรมก็มีความพร้อมที่จะยื่นในปีนี้เพราะฉะนั้นแผน APM ปีนี้เนี่ยตอนนี้น่าจะมีการยื่น filing ต่อสำนักงานกลต.ได้ประมาณ4ตัวโดยประมาณนะครับแล้วก็ที่เหลือก็คงจะทยอยในปีถัดไปครับ วันนี้เองเนี่ยงานที่เข้ามาค่อนข้างมากนะครับเมื่อเทียบกับในภาวะก่อนโควิดนะครับเพราะเราจะเห็น มูลค่าตลาดการซื้อขายเนี่ยตอนนี้ก็หลักแสนล้านแล้วนะครับก็จะเห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า APM กำลังปรับตัวอะไรเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เราให้น้ำหนักแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการปรับระบบการทำงานมากกว่าการพัฒนาบุคลากรการเพิ่มศักยภาพให้บุคลากรการพัฒนาระบบงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็มีรูปแบบการทำงานที่เป็นมาตรฐานแล้วก็เป็นที่ยอมรับกับทาง stakeholder ทั้งหลายอันนี้ก็คือสิ่งที่ดำเนินการมาประมาณสัก1ปีกว่าๆที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือสิ่งที่เน้นแล้วก็ให้ความสำคัญอยู่ณปัจจุบันนะครับแต่ถามว่าแล้วธุรกิจอื่นๆมีเพิ่มเติมในปีนี้ปีหน้าไหมก็ต้องเรียนว่าด้วยกำลังทรัพยากรที่มีด้วยปริมาณงานที่เข้ามาทำให้เรายังไม่สามารถที่จะไปขยับขยายนะครับหรือไปตอบรับความต้องการในบริการอื่นๆเนี่ยได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องกลับมาจัดทัพแล้วก็ปรับปรุงเรื่องระบบงานให้มันมีประสิทธิภาพแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนอกเหนือจาก IPO เองเนี่ย APM ก็จะมีงานที่ทำอยู่หลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเรื่องของการประสานงานเกี่ยวกับการจัดโครงสร้างธุรกิจนะครับการปรับโครงสร้างหนี้กับธุรกิจบางธุรกิจที่ได้รับผลกระทบอยู่เรื่องของการทำดีลการซื้อขายกิจการนะครับควบรวมกิจการดีลการจัดหาแหล่งเงินนะครับในรูปแบบของการออกเครื่องมือทางการเงินในรูปแบบของการออกหุ้นกู้เสนอขายต่อประชาชนก็มีงานพวกนี้อยู่ในมืออยู่แล้วนะครับเป็นงานที่ควบคู่กันไปนะครับแต่ถ้าถามว่าฉีกออกไปจากธุรกิจเดิมที่ทำอยู่เนี่ยผมคิดว่าภายในปีนี้ปีหน้าก็คงยังไม่สามารถที่จะฉีกออกไปได้เต็มที่ด้วยศักยภาพแล้วก็ทรัพยากรที่ยังมีอยู่จำกัดครับ ในส่วนของกระดาน Live Exchange นะครับ APM ก็มีส่วนที่เข้าไปให้การสนับสนุนนะครับกับทางตลาดหลักทรัพย์ในการพัฒนาให้เกิดตลาดนี้มาหลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันนี้เองเนี่ยเราก็คงจะมีความพร้อมในการที่จะเข้าไปสนับสนุนเรามีการจัดสัมมนาร่วมกับทางหอการค้านะครับเพิ่งจัดไปกับหอการค้าจังหวัดขอนแก่นที่จะให้ความรู้นะครับแล้วก็ให้ความเข้าใจกับผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตาร์ทอัพและ SME นะครับในการที่จะเข้าถึงตลาดทุนนะครับว่ามันมีประโยชน์แล้วก็มีอุปสรรคหรือมีต้นทุนอะไรนะครับแล้วก็ ผู้ประกอบการจะได้เกิดความเข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามกระดาน Live Exchange เนี่ยเป็นกระดานที่ทางตลาดหลักทรัพย์ก็คงจะให้ข้อมูลไปแล้วนะครับว่าเป็นกระดานที่ตลาดเองเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือนะครับที่จะให้ SME และ Startup เนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ดีขึ้นนะครับโดยที่ไม่ได้ว่าเป็นเป้าหมายสุดท้ายนะครับก็คือกระดานไลฟ์นี่ก็คือเป็นบันไดที่จะทำให้ SME Startup มี step ที่จะก้าวขึ้นไปจดทะเบียนในตลาด MAI แล้วก็เซตต่อไปเพราะฉะนั้น APM เองก็คงจะให้การสนับสนุนกับผู้ประกอบการ SME และ Startup เหมือนกับที่เราทำมาในตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าที่เราให้คำปรึกษาเองก็ตามที่มีอยู่ในปัจจุบันลูกค้าที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยก็มีบางส่วนที่อยู่ระหว่างเตรียมตัวก็อาจจะเข้ากระดาน Live Exchange ไปก่อนนะครับแล้วก็แทนที่จะรอเวลา 2 ปี 3 ปีนะครับแล้วก็ค่อยไป step เข้า MAI แล้วก็เซตต่อไปก็มีนะครับลูกค้าที่มีเป้าประสงค์ที่จะเข้า Live Exchange ก็มีมาพูดคุยกับ APM อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าเราก็พยายามให้ความเข้าใจมุมมองในการที่การเข้ากระดานไลฟ์เองก็ตามผู้ประกอบการควรจะมีเป้าหมายที่จะมี step การก้าวขึ้นไปนะครับไปจดทะเบียนในกระดาน MAI แล้วก็กระดานเซตนะครับเพื่อตอบโจทย์ให้กับ Stakeholder ทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ลงทุนที่เข้ามาลงทุนครับ ในส่วนของทาง APM นะครับเรามีอายุนะครับในการให้บริการนาม APM เนี่ยมาปีนี้ก็ 25 ปีนะครับเรามีความรู้ประสบการณ์นะครับเรามี ที่ปรึกษาบุคลากรต่างๆที่มีความพร้อมในการที่จะให้คำแนะนำและก็ให้บริการกับลูกค้าอย่างมืออาชีพนะครับแล้วก็เรามีระบบงานระบบการกลั่นกรองในคุณภาพงานที่ทำให้งานที่ออกไปเนี่ยได้รับการยอมรับกับทั้ง regulator แล้วก็ผู้ลงทุนนะครับในส่วนของ APM เองเราคิดว่าผู้ประกอบการที่จะใช้บริการที่ปรึกษาการเงินก็ควรจะต้องทำความเข้าใจนะครับถึงวัตถุประสงค์นะครับในการที่จะใช้บริการแล้วก็ ควรจะใช้ที่ปรึกษาทางการเงินที่มันมีความเป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้ กฎเกณฑ์นะครับอยู่ภายใต้การรับรองการ ยอมรับกับ stakeholder ทั้งหลายนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่าตอนนี้ทางสำนักงานกลต.เองนะครับทางตลาดหลักทรัพย์เองก็เริ่มมีการพัฒนา เว็บไซต์นะครับที่จะเผยแพร่ผลงานของที่ปรึกษาทางการเงินให้กับผู้ประกอบการได้ตรวจสอบนะครับถึงผลงานนะครับประวัติการให้บริการของที่ปรึกษาทางการเงินต่างๆแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ มีเว็บไซต์นะครับตัวอย่างนะครับให้ในวงการได้ทดลองใช้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าคิดว่าภายในกลางปีนี้นะครับเว็บไซต์นี้กลต.ก็คงจะเปิด Public ให้กับผู้ประกอบการได้ตรวจสอบครับ